สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตีจะพาไปดู ผักนะคะ ที่เป็นเมล็ดชื่อว่ากระถินนะคะ มีเคล็ดลับนะคะในการใช้นะคะเมล็ดกระถินเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดื่มนะคะ มาทำเป็นชานะคะ สูตรนี้นะคะช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนที่นอนไม่หลับนะคะ ถ้าใครมีปัญหานอนไม่หลับนะคะ ติดตามได้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปเก็บกระถิน และก็มาทำเป็นชาชงดื่มกันค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือต้นกระถินที่อยู่ข้างบ้านนะคะ ซึ่งเป็นกระถินนะคะ เมล็ดเขาเริ่มแก่แล้วนะคะ บางคนเนี่ยจะใช้เมล็ดไปเพาะนะคะ หรือว่าเอาไปปลูกเป็นแนวรั้วได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะพี่ตีจะเอาเมล็ดของกระถินนะคะ มาทำเป็นชาชงดื่มนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหานอนไม่หลับนะคะ สูตรนี้นะคะ เมล็ดกระถินสามารถช่วยได้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะมาทำการเก็บเมล็ดกระถินกันค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นกระถินที่อยู่ข้างบ้านนะคะ กระถินชนิดนี้เป็นกระถินแบบบ้านๆเลยนะคะ ที่นะคะคุณพ่อจะชอบเอายอดของกระถินนี้นะคะ มากินกับส้มตำนะคะ ส่วนตัวพี่ตีก็ชอบกินเหมือนกันนะคะ เอายอดของเขานะคะ แล้วก็ลูกที่เป็นลักษณะเป็นลูกที่เป็นสีเขียวนะคะ เด็ดนะคะ แล้วก็เป็นเมล็ดนะคะ เอามากินกับส้มตำเนาะ ใครที่ไป กินส้มตำนะคะ หรือว่าร้านไหนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีเมล็ดกระถินนะคะ เป็นองค์ประกอบในการทำเมนูส้มตำด้วยนะคะ แต่วันนี้ค่ะ กระถินที่พี่ตีพามาเก็บนี้นะคะ เป็นเมล็ดแก่นะคะ ซึ่งนะคะเมล็ดแก่เนี่ยนอกจากจะเอามามาเพาะเพื่อขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ เมล็ดของกระถินนี้นะคะ สามารถเอามาทำเป็นชานะคะ ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาในการนอนหลับนะคะ และสรรพคุณตัวอื่นนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ตีจะมีการพูดนะคะ ในเรื่องของประโยชน์และสรรพคุณของกระถิน และก็เมล็ดของกระถินด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีเริ่มแรกเนี่ยเก็บ กระถินก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งเป็นเมล็ดแก่ แล้วก็ฤดูฝนนี้นะคะ พี่ตีจะเอาเมล็ดของกระถินนะคะ ไปปลูกเป็นแนวรั้วที่บริเวณโคกหนองนาด้วยนะคะ ก็จะต้องทำการเก็บทั้งต้นเลยนะคะ แล้วก็มาทำเป็นชาให้กับเพื่อนๆน้องๆได้ดูด้วยนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ต้นนี้ก็คือ จริงๆแล้วพี่ตีมีต้นกระถินที่อยู่ใน หลังบ้านน่ะมีเยอะนะคะ ซึ่งก็จะเป็นป่าเนาะ พี่ตีก็ไม่อยากจะเดินเข้าไปในช่วงนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงด้วยนะคะ ก็มีลักษณะที่ชื้นแฉะนะคะ ยุงลายถ้าจะเยอะพี่ตีก็เลยไม่เข้าไปค่ะ ซึ่งต้นนี้ค่ะจะอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็เอาไว้นะคะ เวลาเราจะเก็บมารับประทานโดยเฉพาะยอดอ่อนแล้วก็ลูกของกระถินที่เป็นเมล็ดสีเขียวเนี่ย มันจะสะดวกในการเก็บด้วยนะคะ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะเอาเมล็ดนะคะ แล้วก็พี่ตีจะมีการแบ่งนะคะ ไว้ทำเป็นชา แล้วก็แบ่งไว้สำหรับเพาะขยายพันธุ์เพื่อปลูกเป็นแนวรั้วด้วยนะคะ ไปกันค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะทำการชงชาเมล็ดกระถินแก่นะคะสำหรับแก้ปัญหานะคะที่ใครนะคะ นอนไม่หลับนะคะ เริ่มจากพี่ตีนะคะจะทำการต้มน้ำร้อนไว้ก่อนนะคะ สูตรนี้นะคะ จะใช้วิธีการชงชาจากน้ำร้อนนะคะ บางคนเนี่ยจะใช้เมล็ดกระถินนะคะ ที่แก่แล้วนำมาคั่วนะคะ แล้วบดอีกทีหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะเมล็ดกระถินออกจากฝักกระถินก่อนนะคะ จริงๆแล้วช่วงนี้นะคะกระถินจะมีฝักแก่เนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วก็เข้าสู่ช่วงฤดูฝนด้วยนะคะ เมล็ดกระถินเนี่ยถ้าเกิดว่าได้หล่นลงพื้นเสร็จปุ๊บเนี่ยการเจริญเติบโตเนี่ยจะเร็วมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะดินที่มีความชื้นนะคะ วิธีการแกะเอาเมล็ดเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเปลือกของเขาเนี่ยจะบางนะคะ แกะด้านข้างนะคะ เมล็ดก็แตกกระจายเลยนะคะ สังเกตนะคะ จากต้นเนี่ยเวลาเขาแก่จัดนะคะ โดนแดดเต็มที่เนี่ย แก่จัดเปลือกของเขาก็จะแยกออกเองนะคะ แล้วก็เมล็ดก็จะหล่นลงพื้นเลยนะคะ เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายนะคะ ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็จะแกะเอาเมล็ดนะคะ ใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ ซึ่งนะคะ วันนี้พี่ตีก็จะเตรียมที่จะแกะไว้เยอะเลยนะคะ เมล็ดกระถินเป็นตัวช่วยนะคะ แก้ปัญหาสำหรับคนที่นอนไม่หลับนะคะ ทำให้หลับสบายนะคะ หมอยาพื้นบ้านเนี่ยจะนิยมนำเมล็ดกระถินมาคั่วชงกินเป็นชานะคะ ช่วยในเรื่องของการคลายเครียดนะคะ ช่วยให้นอนหลับสบายนะคะ ในจีนหมอพื้นบ้านเนี่ยจะใช้รากต้มกินนะคะ ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาคลายเครียดด้วยนะคะ ช่วยให้นอนหลับเช่นกันค่ะ ใบกระถินยังเป็นยาแก้ร้อนในนะคะ แก้ไข้นะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายนะคะ ใช้เป็นยาระบายในหมูได้ด้วยนะคะ โดยใช้ยอดอ่อนนะคะ ต้มให้กินค่ะ สำหรับใครที่ชอบรับประทานอยู่เป็นประจำนะคะ ก็ควรระมัดระวังด้วยนะคะ หากรับประทานมากเกินไปเนี่ย โดยเฉพาะใบของกระถินเนี่ย จะมีสารชนิดหนึ่งที่เป็นพิษนะคะ หากรับประทานเข้าไปมากๆนะคะ อาจทำให้ขนร่วงหรือเป็นหมันได้ค่ะ และกระถินนะคะ สามารถดูดสารซีลีเนียมนะคะ จากดินได้มากนะคะ อาจจะเป็นพิษได้เช่นกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเกาต์นะคะ ไม่ควรรับประทานกระถิน เพราะมีกรดยูริกที่สูงนะคะ คนเป็นโรคไตนะคะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าโพแทสเซียมสูงนะคะ ควรระวังให้มากๆเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการชงชากันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากพี่ตีนะคะ ทำการโขกเมล็ดกระถินนะคะ ที่เป็นเมล็ดแก่นะคะ โขกให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ตักใส่แก้วเลยค่ะ บางคนอาจจะมีถุงกรองชา หรือเป็นกระดาษสำหรับกรองชาหรือกาแฟก็ได้นะคะ ในที่นี้พี่ตีไม่มีนะคะขั้นตอนต่อไปก็ใช้น้ำร้อนค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ น้ำร้อนนี้นะคะ พี่ตีได้ต้มไว้แล้วนะคะ สังเกตเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ ชาของเมล็ดกระถินนะคะ จะออกเป็นสีเหลืองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีจะขอเปลี่ยนเป็นแก้วสีขาวดีกว่านะคะ เพื่อที่จะได้เห็นชัดว่าสีชาจากเมล็ดกระถินเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคะ สีสวยนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีลองชิมดูนะคะ รสชาตินะคะ จะออกจืดๆนะคะ จะมีกลิ่นอ่อนๆของกระถินนิดนึงนะคะ ทานง่ายค่ะถึงแม้ชาเมล็ดกระถินจะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาของคนนอนไม่หลับนะคะ ยังไงก็ควรระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาอยู่จะต้องรับประทานอยู่เป็นประจำเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ ควรที่จะปรึกษานะคะ คุณหมอหรือผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญก่อนนะคะ ไม่ใช่ภาระการที่จะใช้เป็นระยะเวลายาวนานนะคะ อาจจะมีผลข้างเคียงหรือเป็นอันตรายกับตัวเราได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ